ต้องรอดูว่าลีซินเขาจะเล่นเป็น
It is just as the spies described. Pity.
ลีซินเขาจะเล่นเป็นสายนั่นหรือเปล่า สายเอ่อ Lethality หรือว่าสาย Bruiser รอดู เพราะชิ้นแรก Blackfire น่าจะดี โอ้ Blackfire อัพ E แล้วกันนะ
After the battle, the road.
จะเป็นเขา E มาก่อนนะ ไม่คีย์มันตีผม ทำไมคีย์มันตีผม จะเป็นช่วงวิจัยสเวนเป็น
I will not tolerate
เพจแรงกว่านะคิวตอนนี้อัพมาคือมันเหมือน shotgun แบบว่ายิงใกล้ๆก็ยิงแรงขึ้นแบบแรงขึ้นมากแบบจริงๆ ไม่ได้เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนที่จะเบา ไม่ได้มีผลกันมากนะระหว่างระยะไกลระยะ
They are blind to the cold logic of this world.
ได้ไม่กด เลือดนะ แต่อีไปแล้วผมก็จะไม่เฟดนะ ครับ
Blood red.
ยาวเลยนะ ไม่อยากเลื่อนโลเขาแล้ว จะเฟดก็สามารถ ช่วยผมได้เหมือนกัน
Try to die with dignity.
เขาสามารถแฟด ชาร์จผมได้แฟดไพ่ผมได้แต่ผมคาดรถ
Eyes open. Never make a bargain with a demon that you intend to keep.
โดน เดทป่ะไปไกลป่ะ เอ็ดีอยู่นี่นะ ดีอยู่นี่ ไม่ต้องแฟดก็ได้นะเมื่อกี้ที่เดินตกตายก็พอละแต่ไม่เป็นไร
Have a way in which
แฟดไปเลยนะ
An ally has been slain.
อย่างน้อยเวลผมนำ อีกตัวหนึ่ง
An ally has been slain.
A riddle wrapped in mystery, hidden within us all.
บล็อกไพ่มันเยอะ แต่ว่าฮิตบล็อกไพ่มันใหญ่ เขารอเขาใช้เขารอผมใช้ skill
Tell me again all the crimes,
ไม่แฟด
and I'll tell you the price of it.
เพราะที่จำได้ว่าเขายังไม่
You have slain an enemy.
ที่พูดสับแข็งนะครับ
Rampage.
Diplomacy is a subtle art.
ถือว่าดีนะ ว่าเขาน่าจะมี เขาจะกล้าเล่น เจ็บ
I have killed more men with words than by my own hand. Not for lack of trying.
ที่ผมวิ่งต่อแล้วก็แฟดใส่แล้วก็ได้เลย ได้สแต็ป ไปไม่ได้นะ ได้แค่ดันคลิป
A calculated risk.
เอ้าอะไรวะนะ อะไรเนี่ย อะไรวะ <laughs> อะไรอะ ว้ามาอยู่หน้ากันเฉยเลยไม่รู้
I've heard what they call me.
ตอนนี้ Twitter Fate เขาจริงๆเขาเล่นในเลนเขาเล่นยาก ฆ่าเขาได้นะ ตอนนี้คือ Twitter Fate ก็เหมือนจะหลุดออกจากเกมแล้วนะก็แบบว่าเขาตามเกมยากแล้ว จะได้เพจนี้นะ เราก็ฟาร์มเนี่ยแตกเลือดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเขาไม่มีใครมาซ่อมเลนก็ชิวๆ
I did not see it coming.
โอเคใช้หน้าเขา ตายแบบว่าไม่ติ๊กบอกด้วย เข้าแล้วเข้าเลย เข้าแบบไม่บอกกล่าวกัน แต่ฆ่าผมได้ผมว่านะ ถ้าเขากล้า แจ็คเวนนะ เท่าที่ผมคาดเดาแล้วแจ็คเวน เกือบนิดหน่อยแต่คิวได้อยู่
Decisions have consequences. This I am.
ไป เดินหายไปเลย ต้องการได้ ไว้แค่โซน
Your team has destroyed a turret.
ให้กับพิโอล่าผมว่าดี ต้องไฟหน่อยฝั่งนี้ ไปได้นะผมว่าเราสี่เราแบบว่าสี่สี่ได้นะ แบบชิลเลย ยังไงทีมผมมันเก่งกว่าอยู่แล้วยกเว้นว่าโดนเตะเข้าป้อมอันนั้นนะคนละเรื่องอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ไอการโดนเตะเข้าป้อมนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
Is all the advantage I need.
ไม่เหมือนกัน เขาจะมา ไม่แฟร์ เน้นที่นิล่านะนิล่าเกิดนะครับ เฮ้ยไม่ตายเหรอ โดนอะไรอ่ะ
Partner.
โดนคาม่าคาม่าแรง <laughs> แต่ว่าอะไรเราชนะชิวๆละ เลือดมันเลยเยอะนะครับ อาจจะเป็นไปได้ มีอันติ มีสามคนอันติแล้วนะ อันนี้ห้าวอ่ะอันนี้คือความห้าว แล้วโดน damage แต่ คาม่า damage ก็เยอะนะจริง ก็รีไล ไม่ตาย
Avoid.
มันไม่ตายเลยวะถั่ว ผมไปเล่นกับฟิโอล่าเดี๋ยวนั่งเล่นกับแจ็คผมว่าเอ้ยเล่นกับเล่นกับฟิโอล่าผมว่าน่า ให้ฟิโอล่านั่งแทงนั่งรับ เขาก็แค่ damage โอเคแต่แต่ฟิโอล่าผมหายไปละ ฟิโอล่าผมหายไปละ ฟิโอล่าเล่นเอ้ยไม่ใช่ฟิโอล่าเอ่อดีซีเขาเล่นบูเซอร์เนี่ย เอาเนี่ยไฟก็จบแล้วเนี่ยเอาจริงก็เล่นให้จบจบไปเลยนะเพื่อน
Tell me again all the crimes you have committed, and I'll tell you the price.
กว่าจะตายนิล่าเนี่ย ชาวหน้าผมไม่เล่นอ่ะเด็ก
I will
ชาวหน้าผมมันไม่เล่นอ่ะชาวหน้ามันแบบว่า แค่อยากอยากฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ เราฆ่าลีซินไม่ตายตายไม่ไหว ฝั่งผมฆ่าลีซินตายไม่ไหวไอ้นิล่าก็เล็งผม แกนตีหมดละ ไปเดินออกวงวง เร็วมาก เวลาผมก็ไล่ฆ่ามา ขออีกตาเทสอีกตาเทสตา แอตลีน mid lane เนาะ
I have seen this place.
เพราะว่าเหมือนเดิมแหละ Blackfire Blackfire เป็น item ที่ทำให้ Swain damage เยอะขึ้นมากๆแล้วก็เคลียร์ creep ง่าย แล้วก็เป็น item ที่ถูกมาก เขาจะรีบออก item ให้ไวเนาะ จะไม่อยากให้ กำลังจะพูดว่าไม่อยากให้ first strike เขา แต่ก็ไม่ทันละ
A petty squabble for many men.
เขาได้ไพโอ creep เนาะ เพราะว่าเขาเป็น เอ ดี ซี ตัวมีไปแล้ว ต้องยอมโดนนะครับ ผมต้องตีทีหนึ่งคุ้มครับ
It is mortal.
คุ้มมาก เห็นเมื่อกี้คือคุ้มมากครับเขาต้องเสียยาเลือดนะเขาจะสองก่อนไม่เป็นไร คือถ้าดึงโดนอ่ะผมแฟดใส่ได้เลยตอนเวลสาม ใช้ skill คีย์คลิปเลยนะครับต้องเวล match up ตาม เวล match ตามทันนะ
Tell me again all about it, and I'll tell you the price of victory.
ไหวป่ะ สวยสวย
More than what we do not understand.
เวฟผมไม่น่าค้างปะ
We understood.
ต้องกลับนะครับเวฟเวฟเวฟไม่น่าค้างหรอก ผมขายยาได้ไหมไม่ได้ยาไว้แล้วก็ control ward หนึ่งก่อน ที่ผมโอ้โหที่ผมโคตรตามเลยที่ผมที่ผมเก้าตัวเอง ก็ด้วยความที่ว่าเรานั้น พยายามหลบหลังคีปผมว่าพยายามเล่น ไปไป
I was born a patrician.
เขาเสียรถนะ
I became a soldier.
นี่ถือว่าเป็นการเกงที่ดีอ่ะเพราะว่าเขาเสียรถด้วย
What is one woman look at you when I already have?
นะผมได้บูบัฟด้วยทำให้เราชิลมากเลย เกมวินี้เราก็กลับได้ผมมี teleport ยังไม่ได้ใช้ด้วย แพทเขาก็เอา teleport มานะแต่ยังก็ยังไม่ใช้ผมดัน wave นี้นะครับรีบดันเลยแบบดันแบบเร็ว ดันแบบเน้นเร็วเลย ดันแบบเน้นเร็ว เลย
We are blind to the cold world.
เอาตันเลือดมาทำไม กลับบ้านนะ
The blood of soldiers must be the ink.
ไม่แต่ผม แจ็คหนีไปแล้วนะ ดูหน่อยละกัน ครับ ตังด้วย <laughs> ขอขอคิวไม่พอขอตังด้วย แค่นี้เขาเสียคีปเนาะแต่เขามี teleport นะครับ
One less
จะได้เพจครับ พอร์ตอยู่นู่นนะครับ เคสลีนยังไม่กลับนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะ อยากได้เพจ
A new
จะตีทีหนึ่งนะ
I shall be avoided.
โอเคเราได้เพจแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรผมจะบังคับให้แคทลีนเขาอยู่นะครับ เขาก็ต้องอยู่ เขาไม่อยู่เขาจะเสียคีปเยอะนะครับ
Never make a bargain with a demon that you intend to keep.
โตนะครับ โหอะไรวะเนี่ยหมด โหหมดแรงอ่ะหมดแรงมากอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องกลัวหมด
In the silence after battle.
ใครไม่กลัวหมด เขาไม่มีอะไรนะแคดดี้ เอ้าผลักออกทำพื้น ขอร้องเลย ผลักออกทำไมวะ
And to think they called me.
แจ็คอยู่บนนะผมไม่ต้องกลัวโดนแกงนะครับ ผมเนี่ย ได้ละกลับบ้าน เอง ไม่ใช่พี่ บอด
One less place to hide.
บอด ปักบอดตรงนี้ด้วยจะมีคนวิ่งตามผมมาต้องกลับตรงนี้นะ
For the
นี่ก็เกิดในระยะใน
เลนบนเนี่ย
ในระยะ บายเพื่อนเจอกัน
I do so enjoy the
บายบายเพื่อนเจอกันรอดปะรอด
Has been slain.
ทำไมมาเลนข้างทำไมหมดมาเลนนี้วะ
Prices must be made.
มันมีเดดบัฟด้วยโตจัดเลยแค่ E ให้โดน ซึ่ง E ไม่โดน เอ่อถ้าดึงโดนก็อันติสวนเลย เนี่ยไม่ได้ แพ้ ไม่แพ้มันถึงว่าตาย
A few for the many. Secrets whispered.
คือถ้าเมื่อกี้ผมไม่พลาดในการดึง เมื่อกี้คือถ้าดึงโดนอ่ะผมว่าผมได้คิวนะได้ยิงตายแล้วโดนลาหรือเปล่าเนี่ย เรื่อง ไม่โดนลาครับ
Always.
Defeat or deception.
ตามเลย พักเขาเบานะไม่ได้แรงขนาด
I have killed more men with
นี่ผมก็แค่ ฟาร์มปล่อยเพื่อนเขาไฟหรืออะไรไป
my own hand. Not for lack
ที่คนโดนดึงมาหรอ ที่เหมือน พี่ตั้นเขาสู้กับใครอยู่
I often kill.
ออกสัญญาสัญญาผมน่าจะสู้กับบอทในได้อยู่มั้ง ออกสัญญา จริงเขาต้องกลับไปกันบ้านนะครับถ้าเขาไม่กลับไปกันบ้านเขาก็ โลนะครับไม่สามารถหนีได้หรอก ฝั่งนู้นจะแพ้แล้ว